จบเคสไปสวยๆนะคะ เมื่อวานนี้ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ของน้องที่ทำงานหนักนะคะ น้องทำอาชีพสัก น้องเป็นช่างสัก เป็นช่างทำเล็บ แล้วก็ทำสปาเท้าสปามือนะคะ อยู่คลอง 16 พอดีน้องมีอาการตึงกล้ามเนื้อ เพราะว่าเขาใช้งานเยอะค่ะ แล้วเวลาเราเกร็งกล้ามเนื้อตรงนี้มันก็จะปวดนะคะ แล้วทำไมมันถึงจะตึงมาถึงนม เพราะว่ากล้ามเนื้อที่เราใช้มันมีอาการที่แข็ง พอกล้ามเนื้อบ่าไหล่เราแข็งปุ๊บเลือดลมไม่เดินนะคะ มันทำให้เนินนมของเราตรงนี้มันจะมีปัญหาที่ตึงมากๆเลือดลมไม่เดิน มันก็จะทำให้มีการเกิดพังผืดหุ้มกล้ามเนื้อหน้าอกนะคะ ทั้งสองข้าง บางคนก็จะเกร็งด้านไหนก็จะมีอาการฝั่งนั้นเยอะหน่อยนึง เพราะฉะนั้นการนวดหน้าอกของพี่จึงมีการคลึงและคลายกล้ามเนื้อให้มันผ่อนคลาย ลูกค้าบางคนก็จะไม่ชอบพี่มันเจ็บ แต่ถามว่าเวลาพี่คลึงพี่คลายเราจะบอกเลยว่า พอเสร็จแล้วว่าตัวโล่งเบามาก อยากแนะนำทุกคนนะคะว่าควรเข้ามานวดบ้าง ถ้าเกิดเราไม่นวดเลยหน้าอกที่เราเสริมมา 350 นี่มันอาจจะลดขนาดลงมา เพราะว่าการทำงานของเรามันจะมีกล้ามเนื้อที่หดเกร็งหดเกร็งของกล้ามเนื้อแล้วมันจะทำให้แบบพังผืดก็หุ้มเริ่มหุ้มมาตึงๆ แล้วก็กล้ามเนื้อเรามันก็จะบีบมาอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะบีบเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งนมเราจากที่ว่าทำมาประมาณ 500เนาะมันก็จะเหลือมันจะลดขนาดลงมานิดนึงมันก็จะลดลงมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นการนวดของพี่มันจะเป็นการคลึงการคลายกล้ามเนื้อเพื่อให้หน้าอกมันฟูพอหน้าอกฟูปุ๊บเนี่ยพวกคอบ่าไหล่หลังเราอะทุกอย่างคือมันฟินมากเลย เพราะว่ามันจะสบายอยากแนะนำลูกค้านะคะว่าการนวดเทคนิคของพี่คือการคลายกล้ามเนื้อคลายพังผืดที่มันบีบรัดซิลิโคนของเราอะมันใหญ่มันก็อยากจะหายใจออกมาให้มันเต็มที่แต่มันทำยังไงอะเพราะฉะนั้นน่ะบางคนที่ไม่เคยมานวดหน้าอกเลยพี่แนะนำนะคะว่าควรมานวดบ้างถึงแม้ว่านมเราจะนิ่มแต่การคลายกล้ามเนื้อมันทำให้หน้าอกเราเหมือนลูกโป่งที่แบบปึ้งออกมานะมันจะระเบิดตุ้มตั้มขึ้นมาเลยอย่างน้องเคสเมื่อวานนี้คือการเสริมหน้าอกเนาะเราก็ไม่สามารถที่จะมาถ่ายรูปหน้าอกให้เห็นแบบชัดๆจากขนาดมาแค่นี้นะคะพอเรานวดเสร็จนี่ฟูสวยแล้วทรงเขาอะ แรกๆมากลมนะคะ มันจะเป็นทรงกลมเป็นบล็อก แต่พอมานวดเสร็จตรงนี้มันจะคล้อยทรงมันจะสวยแบบธรรมชาติ คือแบบฟินมากน้องบอกว่าพี่ทิพย์หนูโอเคมากเลย บ่าไหล่หลังเราที่มันมีปัญหา เรื่องกล้ามเนื้อเนาะบางทีทำงานมากๆนะคะ หลังลูกค้าเนี่ย ตอนมาก็จะงอแอนมาอย่างนี้ มันก็จะผิดรูปลักษณะของมนุษย์เนาะที่ว่าการทำงานของเราบางทีเรานั่งงอตัว ตรงนี้ค่ะ มันก็ดึงรั้งมาเรื่อยๆ มันก็จะดึงรั้งมา ตัวของเราก็จะงออย่างนี้ เพราะฉะนั้นการนวดคลึงคลายกล้ามเนื้อนี่มันก็ประเด็นหนึ่งที่ว่าเราต้องทำนะคะ มันต้องคลาย ถึงแม้ว่าคนเราไม่ได้ทำงานหนักนะคะ แต่มันตึงมันยึดไปเรื่อยๆเนาะมันก็อาจจะทำให้เกิดอาการตึงแข็งทั้งหลังไหล่บ่าแล้วก็หน้าอก ก็ถ้าลูกค้าสนใจที่จะเข้ามาใช้บริการคือพี่ทำงานคนเดียว ก็อยากให้ลูกค้าเข้าทักเข้ามาล่วงหน้านะคะว่าวันนี้หนูอยากนวดพี่ทักเข้ามาล่วงหน้าอย่างน้อยสัก1 วัน หรือไม่ก็โทรมาก็ได้ถ้าเกิดว่าฉุกเฉินก็โทรเข้ามาก่อนล็อกเวลาไว้เลยว่าพี่ทิพย์นะเวลานี้นะคะ หนูจะเข้ามาของเราก็จะอยู่ถนนเลียบคลอง5นะคะ ก็จะมีจุดหลักก็คือ กรมวิทยาศาสตร์แห่งชาติหรือเทคโนธานีเลียบคลอง5นะคะ จะอยู่เยื้องๆกันของพี่จะอยู่ในหมู่บ้านทาราวิวนะคะ อยู่เข้ามาในซอยลึกหน่อยก็ประมาณซอย14 search เข้าไปดูในเพจโปรทิปนวดนม หรือไม่ก็พิมพ์เข้าไปใน Google Map ร้านโปรทิปนวดนมเราก็จะรู้เลยนะคะว่าโอเคร้านพี่จะเปิดอยู่ตรงไหน เพราะว่าพี่ทำงานคนเดียวไม่มีลูกน้องแล้วเราก็ไม่ได้เปิดแบบ open ก็จะเป็นส่วนตัวเดินทางสะดวกสบายลงมอเตอร์เวย์มานะคะ ถ้ามาจากข้างในก็คือวิ่งสายเก้ามาจากชลบุรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช้ด่านธัญญาเสร็จก็ม้วนลงนครนายกนะคะ วิ่งมาประมาณ 800 เมตร เราก็จะเห็นทางวิ่งตรงมาเนาะมันก็จะมีทางเลี้ยวเข้าซ้ายข้ามคลองมานิดหนึ่งจะเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเข้ามาเทคโนธานี เราจะผ่านเขาเรียกว่าทัณฑสถานชาย ทัณฑสถานหญิงแล้วเลยมาประมาณนิดหนึ่งถ้าจากถนนใหญ่เข้ามาในหมู่บ้านก็ประมาณ 3 กิโลค่ะเราก็จะเห็นหมู่บ้านอยู่ด้านซ้ายมือ สถานที่จอดรถเดินทางสะดวกสบายง่ายมาก ขอให้ทุกคน1 ปีมานวดสักครั้งหรือ2 ครั้ง คุณจะได้รับความผ่อนคลาย หน้าอกที่สวยคล้อยนิ่ม ต้องคิดนิดนึงนะคะว่าบางที คนที่เขาแบบมันน่าสัมผัสอะ ถ้าหน้าอกเรานิ่มคอสวยนะเสน่ห์มาตึมธรรมชาติคือมันเป็นอะไรที่แบบธรรมชาติที่สุดนะแบบใครจะไม่อยากสวยใช่ไหมเราทำมาให้ใหญ่แล้วเราก็ต้องการมีเสน่ห์ดึงดูดอย่างคนที่มาเห็นทุกวันนี้ลูกค้าพี่คือไม่มีใครเดินไปซื้อของเขาไม่ได้มองหน้านะคะเขาจะมองตรงนี้ก่อนเพราะฉะนั้นอันนี้คือฮวงจุ้ยพิเศษของเราเพราะฉะนั้นนะคะแนะนำนะคะว่าควรมานวดนะแล้วก็นัดมานะคะก็ทักในไลน์ในเพจนะคะขอบคุณมากนะคะวันนี้ก็คุยกันแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ